ท่ามกลางปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงปัญหาโลกร้อนยังเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีทางออกนะคะคุณผู้ชมด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆ แล้วไทยควรที่จะได้เรียนรู้อะไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ ทางออกที่จะช่วยเป็นภูมิต้านทานปัญหาโลกร้อนนี่คือจะต้องเพิ่มพื้นที่สีเขียวใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับว่าการมีพื้นที่เขียวนะครับจะช่วยลดผลกระทบจากโลกร้อนได้ครับ รายงานขององค์กรที่เรียกว่า ไอ พี ซี ซี นะครับ ซึ่งสังกัดสหประชาชาตินะครับ ก็ออกรายงานมาต่อเนื่องครับ ครั้งนี้ที่ออกมาในปีนี้เป็นรายงานฉบับที่ หก ครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วการออกรายงานครั้งนี้ได้ข้อสรุปที่ผู้ทำรายงานมั่นอกมั่นใจมากกว่าทุกครั้งครับว่าภาวะโลกร้อนเป็นผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์อย่างแน่นอน และหากไม่ชะลอการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเข้าสู่บรรยากาศครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพิ่มขึ้นในบรรยากาศ สอง เท่า อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น เกือบเกือบสององศากว่าๆครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบมากมายครับ แล้วการพูดครั้งหลังนี้นะครับ ก็มั่นใจมากขึ้นทุกที โดยจะเห็นว่าช่วงกว้างของอุณหภูมินะครับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นนั้น มันแคบลงเรื่อยๆครับ อันนี้ก็แปลว่าเราคงไม่มีเหลือทางอื่นแล้วนะครับ นอกจากเตรียมตัวรับกับภาวะโลกร้อนครับ
ปัญหาใหญ่ๆก็คือเรื่องของพื้นที่สีเขียวในเมืองในประเทศต่างๆ ควรจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้อย่างไรคะ
การลดการปล่อยคาร์บอนยังเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องช่วยทำกันนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันครับ เราต้องเตรียมรับมือวิธีอื่นไว้ด้วยนะครับ กับอุณหภูมิที่จะสูงขึ้นครับ ข่าวดีนะครับก็คือถ้าเมืองไหนนะครับมีพื้นที่เขียวนะครับ หรือพื้นที่สีน้ำเงินนั่นก็คือแหล่งน้ำเยอะนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นช้าลงนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่มีการศึกษากันมานะครับ องค์การนาซาก็ไปถ่ายภาพจากอวกาศมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในนครนิวยอร์กนะครับ ก็จะมีหลายบริเวณที่มีพื้นที่เขียวหนาแน่นกว่าพื้นที่อื่นครับ และจุดนั้นครับก็จะเป็นจุดที่อุณหภูมินะครับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าจุดอื่น พูดง่ายๆก็คือถ้าเขียวมากก็จะร้อนน้อยครับ การมีพื้นที่เขียวในเมืองยังมีประโยชน์ในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนเมืองอีกหลายอย่างเลยนะครับ เรื่องการลดต้นทุนเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าจะมีพื้นที่ให้คนไปออกกำลังกาย มีอากาศบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับ และเพิ่มพื้นที่สาธารณะให้คนไปพบปะกันครับ
ถ้าไปดูภาพรวมแล้วกรุงเทพนี่ถือว่าอยู่อันดับไหนคะ
ตัวเลขเรื่องว่าแต่ละเมืองใหญ่นะครับ ในโลกนั้นมีพื้นที่เขียวมากน้อยขนาดไหน ข้อมูลค่อนข้างหายากครับ แต่เท่าที่ผมหาได้เป็นข้อมูลของ อี ไอ ยู นะครับซึ่งก็ได้รับความเชื่อถือพอสมควรเขาก็จะบอกว่าเมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคเดียวกันในอาเซียนนะครับกรุงเทพก็มีพื้นที่เขียวค่อนข้างน้อยคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับน้อยกว่าสิงคโปร์ซึ่งสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โฮจิมินห์ซิตี้ในเวียดนามนะครับซึ่งสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าไปแล้วครับพื้นที่เขียวในกรุงเทพนะครับถ้าคิดเป็นพื้นที่ต่อคนก็มีเพียง เจ็ด ตารางเมตรต่อคนครับต่ำกว่าเมืองใหญ่หลายๆเมืองและก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับขององค์การอนามัยโลกที่ตั้งไว้ว่าคนหนึ่งอย่างน้อยควรจะมีพื้นที่เขียว เก้า ตารางเมตรครับถ้าเราไปที่สิงคโปร์นะครับซึ่งอยู่ใกล้เขตศูนย์สูตรดูเหมือนมีอุณหภูมิที่จะเย็นกว่าประเทศไทยนะครับซึ่งสูงกว่ามากด้วยซ้ำครับ
แล้วควรจะต้องเดินหน้าพัฒนาอย่างไรคะสำหรับเมืองไทยเองโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพนะคะอาจารย์
คุณณัฐาครับข่าวดีนะครับก็คือกรุงเทพเองก็มีพื้นที่เขียวนะครับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆครับเพราะว่ามีการสร้างสวนสาธารณะนะครับขนาดใหญ่นะครับและมีการสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆครับอย่างเช่นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับประมาณ สี่ ปีก่อนจุฬาลงกรณ์ก็เปิดอุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาครับก็มีพื้นที่น่าจะ ยี่สิบ กว่าไร่ครับใจกลางเมืองสีเขียวก็เพิ่มขึ้นมาครับและทางกทมเองนะครับก็ทำสวนสาธารณะเพิ่มขึ้นเช่นสวนเลียบคลองช่องนนทรีครับซึ่งเป็นพื้นที่เขียวนะครับเลียบคลองไปค่อนข้างยาวเข้าใจว่า สี่ถึงห้า กิโลเมตรครับพวกนี้ก็เพิ่มพื้นที่เขียวได้มากครับตลอดจนแม้กระทั่งพื้นที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับเช่นพระปกเกล้าสกายพาร์คนะครับซึ่งก็คือสวนนะครับบนสะพานนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจ แต่ว่าต่อไปนะครับในกรุงเทพจะหาพื้นที่ใหญ่ๆนะครับมาทำสวนสาธารณะขนาดใหญ่อาจจะทำยากขึ้นยากขึ้นครับเพราะฉะนั้นคงต้องหาทางเลือกอื่นในการเพิ่มพื้นที่เขียวด้วยครับคุณณัฐาครับ
พอจะมีรูปแบบของประเทศที่เป็นต้นแบบแล้วส่งออกการปลูกพื้นที่เขียวๆไปยังประเทศอื่นบ้างไหมคะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับที่เรียกว่าวิธีแบบมิยาวากินะครับวิธีแบบมิยาวากินั้นริเริ่มโดยคนญี่ปุ่นครับเป็นวิธีการปลูกป่าเล็กในเมืองใหญ่ครับไม่ต้องมีพื้นที่เยอะนะครับแต่ใช้วิธีปลูกเลียนป่าแบบธรรมชาติครับคือไม่ใช่พืชแบบเดียวแต่มีผสมผสานกันเช่นปลูกหญ้านะครับปลูกไม้เล็กปลูกไม้ใหญ่จะเลือกปลูกอะไรแล้วแต่สภาพภูมิประเทศครับผู้ที่จะปลูกวิธีนี้ก็จะไปดูพื้นที่ว่าตามธรรมชาติมีต้นหมากรากไม้อะไรนะครับแล้วก็ปลูกแบบนั้นแต่ปลูกแบบสุ่มนะครับคล้ายๆธรรมชาติแล้วก็จะปลูกแบบแน่นๆครับเพื่อให้ต้นไม้ทั้งพึ่งพาอาศัยกันนะครับเช่นต้นเล็กได้ร่มเงาต้นใหญ่นะครับไม้เลื้อยนะครับก็เกิดขึ้นบนต้นใหญ่ได้แต่ในเวลาเดียวกันครับการปลูกหนาแน่นจะทำให้ต้นไม้ต้องแข่งกันเติบโตเพราะฉะนั้นวิธีแบบมิยาวากินะครับก็จะได้พื้นที่เขียวขึ้นมาเร็วมากต้นไม้ขึ้นมาหนาแน่นมากนะครับและก็ทำให้เกิดระบบนิเวศครับมี สัตว์เล็กสัตว์น้อยมีแมลงเกิดขึ้นมามากมายด้วยครับถือเป็นวิธีที่น่าสนใจครับที่เริ่มต้นขึ้นในญี่ปุ่นแต่สุดท้ายนะครับกระจายไปหลายที่มากโดยเฉพาะเอเชียใต้ไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะครับหรือว่าปากีสถานครับ อย่างรูปที่เราเห็นในรูปนี้นะครับก็จะเป็นป่านะครับในนครลาฮอร์ในปากีสถานครับซึ่งจะเห็นว่าเวลาปีเดียวนะครับเปลี่ยนจากรูปด้านซ้ายนะครับซึ่งค่อนข้างแห้งแล้งกลายเป็นรูปด้านขวาได้ด้วยเหตุนี้เองครับวิธีการปลูกป่าแบบมิยาวากิครับจึงแพร่หลายไปหลายประเทศทั้งในเอเชียและไปจนถึงยุโรปด้วยครับและวิธีแบบนี้น่าจะเหมาะกับกรุงเทพครับเพราะไม่มีพื้นที่ใหญ่ๆนะครับสำหรับสร้างสวนสาธารณะขนาดใหญ่มากมายหลายแห่งเพราะฉะนั้นครับถ้ากรุงเทพนะครับและเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยจะอยู่ได้ต่อไปในโลกที่ร้อนขึ้นครับก็จะต้องมีพื้นที่เขียวมากขึ้นนะครับกรุงเทพเมืองฟ้าของเรายังมีป่าไม่พอครับ สีเขียวยังเพิ่มขึ้นช้าๆนะครับแม้ว่ากทมพยายามทำเพราะฉะนั้นคงต้องหาทางเลือกครับหาวิธีปลูกป่าเล็กในเมืองใหญ่เพื่อสร้างปอดเพื่อสร้างความเขียวความชุ่มชื้นให้กับกรุงเทพของเราให้ร้อนช้าลงด้วยครับ
เรื่องใกล้ๆตัวที่ช่วยกันได้คนละไม้คนละมือนะคะ เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาอุณหภูมิโลกที่กำลังสูงขึ้นค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ